สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกับพี่ต่ายในช่วงของของใหม่มาแรงในเซเว่นอีกแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครเดินเข้าเซเว่นตอนนี้แล้วเดินไปโซนที่เป็นครีมซองในเซเว่นนะคะ ทุกคนจะต้องสะดุดกับสองซองนี้เลยค่ะ เขาเป็นน้องใหม่มาแรงในเซเว่นนะคะ บางคนเห็นอาจจะแบบ เอ๊ะ ใช้คู่กันได้ไหม ตัวนี้ใช้ยังไง ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายจะมาเมาท์มอยให้ฟังกันว่าแต่ละซองเนี่ยเขาเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแบบไหนนะคะ ซึ่งต้องออกตัวก่อนเลยว่าเซรั่มขมิ้นชันซองนี้พี่ต่ายใช้ไปแล้ว ตอนนั้นใช้หมดไปประมาณเจ็ดประมาณ เจ็ดแปด ซองด้วยกันนะคะ ซึ่งทำคลิปรีวิวแล้วด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูว่าเอ๊ะซองนี้เขาใช้ยังไงใช้ดีไหมนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะแปะลิงก์ไว้สักมุมไหนมุมนึงลองเข้าไปดูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแต่ว่าในคลิปนี้พี่ต่ายจะพูดถึงทั้งสองสูตรให้ฟังกันเลยแบบคร่าวๆนะคะ ว่าเอ๊ะสองซองนี้เขาเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแบบไหนนะคะ มาเริ่มที่ซองสีเขียวกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มฟ้าทลายโจรนะคะ สารสกัดหลักๆของเขาก็คือตัวที่เป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็จะมีซิงค์ พี ซี เอ บริสุทธิ์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ ที่เขาจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมัน ปลอบประโลมผิวจากการเกิดสิวนะคะ แถมยังช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนอีกด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวใหม่อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวหน้ามัน รูขุมขนกว้าง มีปัญหาสิว แนะนำเซรั่มฟ้าทลายโจรซองนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่แบบเอ๊ะกลัวเราจะแพ้หรือว่าระคายเคืองหรือเปล่านะคะ ด้านหลังนี่ ด้านหลังเขาบอกเลยว่าไม่มีพาราเบนที่เป็นสารกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่มี เอส แอล เอส อีกด้วยนะคะ ที่เป็นสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนซองสีส้มล่ะ ซองสีส้มเขาใช้ยังไงนะคะ ซองสีส้มตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่มขมิ้นชันบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งสารสกัดหลักของเขาก็คือตัวที่เป็นขมิ้นชันค่ะ แล้วก็มีวิตามินซีบริสุทธิ์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เด่นๆเลยซองนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าขมิ้นชันเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ต่ายใช้บ่อยมากทุกคนในการแบบนำมาเป็นสูตรพอกหน้าสูตรสมุนไพรต่างๆนะคะ ซึ่งขมิ้นชันเนี่ยเวลาที่เราใช้บำรุงผิวหน้าเป็นประจำเขาจะช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเขาเรียกอะไรเหมือนทำให้ผิวแข็งแรง พอผิวแข็งแรงแล้วนะคะ เวลาที่เราไปเจอฝุ่นมลภาวะ หรือว่าไปเจอแดดเนี่ยผิวเราจะไม่ทรุดโทรมได้ง่าย ผิวเราก็จะไม่แก่ก่อนวัยอีกด้วยนะคะ อันนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากมีผิวที่ขาวกระจ่างใสขึ้น หรือว่าช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำนะคะ ซึ่งทั้งสองซองนี้นะคะ ราคาดีมากทุกคน ราคาเท่ากันเลยคือ ยี่ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนเนื้อเซรั่มของแต่ละคู่เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายจะบีบให้ดูนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างที่จะมีความซึมเร็ว ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะผิวนะคะ แล้วก็จะมีความแบบเป็นกลิ่นธรรมชาติกลิ่นอ่อนๆนะคะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ คือเขาเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้า คือเราใช้ในตอนเช้า ตอนเย็นก่อนนอนได้เลย สามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะสามารถใช้ควบคู่กันก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่ะใครที่อยากลองของใหม่มาแรงในเซเว่นนะคะ ก็พุ่งตัวไปที่เซเว่นได้เลย ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกครีมซองในเซเว่นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพี่ต่ายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ในเซเว่นมีอะไรที่แบบออกมาใหม่ๆ น่าใช้เดี๋ยวจะรีบหยิบ แล้วก็มาเมาส์มอยให้ฟังกันต่ออีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย